Project Wolf Hunting หนึ่งในหนังเกาหลีที่อาจจะไม่ค่อยถูกพูดถึงสักเท่าไหร่ อย่างน้อยก็ในไทยครับ แต่ว่ากระแสในต่างประเทศนั้นค่อนข้างจะมาแรงเลยทีเดียว โดยเฉพาะกับเทศกาลภาพยนตร์ทั่วโลกครับ นี่คือหนังเกาหลีเรื่องแรกในรอบ 16 ปี ที่ถูกเชิญไปฉายในโปรแกรม Midnight Madness จากเทศกาล Toronto International Film Festival และที่สำคัญก็คือคว้า 2 รางวัลใหญ่ขวัญใจนักวิจารณ์และเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยมอีกด้วยครับ จากเวที Sitges International Fantastic Film Festival จากประเทศสเปนครับแหม่เป็นชื่อที่ยาวจริงๆครับ รวมไปถึงได้ฉายบนเวทีหนังสยองที่ใหญ่ที่สุดอย่าง US Fantastic Face Horror Competition ครับ เรียกได้ว่าทุกเวทีของหนังสยองมี Project Wolf Hunting เข้าไปแจมด้วยเสมอ เสียงสะท้อนเบาๆจากผู้ที่คัดเลือกพูดเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ว่า เป็นหนังที่สร้างมาตรฐานใหม่กับวงการภาพยนตร์เกาหลีครับ และเต็มไปด้วยตัวละครสุดวิปริต เสียงล่ำลือมาแรงจริงๆ นั่นแหละครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า Project Wolf Hunting เรื่องนี้เป็นหนังยังไงกันแน่ โดยหนังนั้นบอกเล่าเรื่องราวของการขนส่งนักโทษจากฟิลิปปินส์ครับ ภารกิจที่รอบคอบรัดกุมแบบนี้ปกติแล้วจะดำเนินการทางอากาศ แต่ทว่าจู่ๆสนามบินก็ถูกระเบิดอย่างเป็นปริศนา หนทางเดียวที่จะนำพวกเขากลับมาที่เกาหลีได้ก็คือการขนส่งมาทางเรือ รัฐบาลจึงได้จัดหา Frontier Titan ครับ เรือขนส่งขนาดยักษ์มาทำภารกิจนี้แทน แล้วทำไมเรื่องราวถึงต้องใหญ่โตขนาดนี้ ก็เพราะว่าในบรรดานักโทษทั้ง 47 คนที่กำลังโดยสารไปนั้น ไม่ได้มีแค่พวกกุ้ยปลายแถว แต่ยังรวมไปถึงทายาทขององค์กรอาชญากรรมอย่างพักจงผู้โหดเหี้ยมอีกด้วย การเดินทางที่ควรจะเรียบร้อยกลับเริ่มร้อนระอุ เมื่อเหล่านักโทษนั้นเริ่มก่อการกบฏ เปลี่ยนเรือลำยักษ์นี้ให้กลายเป็นสนามนองเลือด การเข่นฆ่าไม่เลือกหน้ากำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว เป็นหน้าที่ของหน่วยรักษาการชายฝั่ง ผู้ดูแลแห่งท้องทะเลที่จะต้องรับหน้าที่หยุดยั้งพวกเดนตายเหล่านี้ สองขั้วกำลังเข้าปะทะกันบนเรือลำยักษ์ที่ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีความเมตตาใดๆ พลาดเพียงแค่ก้าวเดียว หมายถึงชีวิต บนคุกนรกลอยน้ำแห่งนี้ ปลายทางแบบไหนที่กำลังรอพวกเขาอยู่ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Project Wolf Hunting ครับ ในปี 2017 ครับ มีการขนส่งผู้ต้องหาชาวเกาหลี 47 คนจากฟิลิปปินส์ มันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นต่างหาก นี่คือไอเดียตั้งต้นของคิมฮงซอง ผู้กำกับชาวเกาหลีที่ได้ฉายาว่าปรมาจารย์ด้านหนังเขย่าวขวัญและอาชญากรรม เขาเนี่ยเคยฝากผลงานอย่าง Trafficker The Con Artist Metamorphosis หรือทีวีซีรีส์อย่าง Voice ในปี 2017 ด้วยครับ เรื่องนี้หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดี passion ในการส่งความระทึกให้กับผู้ชมของเขาเนี่ยยังไม่ได้หมดไปครับ คราวนี้คิมฮงซองต้องการจะนำผู้ชมเข้าสู่สถานการณ์นองเลือดในสถานที่ปิดตายที่ไร้ทางหนี เราจะได้สัมผัสกับการเอาชีวิตรอด โดยที่ไม่ต้องสนใจกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นครับ เขาเชื่อว่าในที่แบบนั้น มนุษย์มันจะแสดงสันดานดิบที่สุดออกมา และก็เป็นหน้าที่ของเขาที่จะส่งต่ออารมณ์เหล่านี้ให้กับคนดูครับ ความท้าทายแรกของงาน production ก็คือการสร้างให้เรือ Frontier Titan นั้นออกมาสมจริงที่สุด ทีมงานเนี่ยทำการบ้านกันหนักมากครับ นานนับเดือนกว่าจะเจอเรือที่ใช่ และก็เนรมิตมันให้ออกมาได้อย่างที่ต้องการ เพราะว่าความต้องการของเขาคือ ต้องการให้มันเกิดอารมณ์ที่บีบคั้น ถ่ายทำได้อย่างไม่มีข้อจำกัด และที่สำคัญก็คือความปลอดภัยของทีมงานและนักแสดงต้องมาเป็นอย่างแรกครับ เมื่อสถานที่พร้อมทุกอย่างก็เป็นเรื่องง่ายครับ ผู้กำกับเนี่ยตั้งใจให้ฉากแอคชั่นที่เราจะได้ดูภายในเรื่องนั้น ออกมาแนวดิบๆและสมจริงที่สุดครับ เราอาจจะไม่ได้เห็นการต่อยตีกันแบบสวยงามมากนัก เพราะส่วนใหญ่ตัวละครในเรื่องนี้คือนักโทษเดนตายที่พร้อมจะใช้ลูกเล่นสกปรกทุกอย่างในการเอาชีวิตรอดครับ แต่แน่นอนว่าบรรดานักแสดงทุกคนก็ต้องเพิ่มการฝึกแบบพิเศษรวมไปถึงการใช้อาวุธด้วย เพื่อจะได้รองรับสำหรับการเล่นฉากแอคชั่นในหนังเรื่องนี้ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าหนังสามารถให้อารมณ์แบบนี้ได้จริงๆ จากที่ดู trailer แล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะดิบมากพอสมควร มีซีนที่เราจะได้เห็นเลือดอยู่เต็มไปหมดครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือหนังเรื่องนี้แปะป้ายฉอ 20 บวกไว้ด้วยนะครับ เรียกว่าไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับสมัยนี้ ความรุนแรงในเรื่องเนี่ยน่าจะโหดพอดูเลยแหละ เอาจริงๆแล้วถ้าดูจากพล็อตเรื่องและสถานที่ของหนังครับ นี่มันคือหนังแนว Battle Royale ชัดๆ สิ่งที่สนุกที่สุดของหนังแนวนี้ไม่ใช่ฉากแอคชั่นนะครับ แต่เป็นบรรดาตัวละครที่เราจะได้ร่วมลุ้นไปด้วยนี่แหละครับว่าใครจะอยู่ ใครจะตาย และที่เห็นตอนนี้เนี่ยก็มีน่าสนใจอยู่หลายคนเลย แต่ที่ทีเด็ดก็ต้องยกให้พี่เขาจริงๆครับกับพักจงดูที่รับบทโดยซออินกุก เพราะว่าลุคของเขาในเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยจริงๆครับ ดูท่าจะเป็นตัวที่แสบโคตรๆในเรื่องแน่นอน แค่เปิดตัวมาก็น่าสนใจแล้ว เอาเป็นว่ารอดูดีกว่าครับสำหรับหนัง thriller จากเกาหลีเรื่องนี้ อย่างที่บอกไปในตอนต้น กระแสจากต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะแรงมากจริงๆ แปลว่าหนังต้องมีไม้ตายอะไรมาเซอร์ไพรส์คนดูอย่างแน่นอนครับถ้านับแค่ตัวอย่างและกระแสต่างๆเนี่ยผมขอยกให้ Project Wolf Hunting คือหนังเกาหลีที่มาแรงที่สุดของปี 2022 ครับ เราดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ขาโหดคิดว่าไม่ควรพลาดครับ ถ้าเด็กๆจะไปดูก็ดูกันอย่างมีสตินะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าเรทเรื่องนี้คือ 20 บวก อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการดูกันนิดนึง แล้วเจอกันครับ กับ Project Wolf Hunting เรือคลั่งเกมล่าเดนมนุษย์ 3 พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ